สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้ว 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง อีก 5 นาที 5 ทุ่มพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ข้อยเลิก 3 ทุ่มก็สิมาบ้านพี่น้องเอ้ย แนวกินก็บ่มีมาเฮ็ดเอาพี่น้อง ป่นปลาทู นี่ แบ่งกันกินผู้ละถ้วย พุ้น หันหลังใส่ข่อยอีกถ้วยหนึ่ง <laughs> กินผู้ละหม่องพี่น้อง กล่องข้าวน้อย แล้วก็มีลวกผักนี่ ผักกวางตุ้งพี่น้อง แล้วก็มีอันแตงกวา แล้วก็มีหมากถั่ว เท่านี้ล่ะพี่น้องเนาะ <laughs> กินข้าวรอบเดิกเด้อพี่น้อง หิวข้าว บ่มีแนวกิน นี่ล่ะ ได้ป่นปลาทูนี่ล่ะ ข้อยซื้อมาแต่เมื่อวานแล้ว ข้อยบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้อง <laughs> หมอก็สิได้เฮ็ดมื้อนี้ มื้ออื่นก็ต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้าอีกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง ดำดำปื้อๆ นี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ข้อยเป็นสิว แล้วข้อยแกะมัน <laughs> ดำปื้อเลย ซานดังข้อยแหม เป็นตาขี้เดียด ตาขี้เดียดพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้อยบ่เว้าหลายแล้ว ข้อยหิวข้าว มาเด้อ เฮ็ดงานเมื่อยเบิดมื้อมื้อนี้ ป่นปลาทูพี่น้อง นี่ ข้อยหิวข้าว พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้อยลงคลิปไป คลิปก่อนหน้าเนี่ย มันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง <laughs> มันเลยเปิดสร้างรายได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ลงไปซื่อๆ นั่นล่ะ ลงไปพอได้เว้ากันเนาะพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ข้อยก็ลบ เลยลบสร้างรายได้ออกพี่น้อง ช่างหัวมัน ได้ลงแล้ว ลงให้กันเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะเนาะ <laughs> ลวกผักพี่น้อง หิวข้าว ข้อยตำ ข้อยใส่หมากพริกหลายมันเผ็ดอยู่ เผ็ดแซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อกินนำกัน คำใหญ่ๆ กับลวกผักกาด ป่นปลาทูถ้วยเดียวนี่แหละพี่น้อง เอาหมักแตงอ่อน เฮ็ดงานก็เมื่อยเมื่อย มาเด้อรอบเดิก ผู้ใดหิวข้าวรอบเดิกตื่นขึ้นมากินนำกัน <laughs> มาปลุกขี้กระตือกให้ตื่นนำข่อยนี่ หิวข้าวเว้ย ข่อยตำหมากพริกบ่แหลกพี่น้อง แดงครึ่งๆ เลยหมากพริก ตำเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆ เฮ็ดงานก็เมื่อยไปแฮงเนาะ ก็สิได้เงินก็ได้ คือสิพากันนอนเบิดแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ได้นอนก็มากินนำข่อยเด้อ ป่นปลาทูพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน กับลวกผัก ของชอบ ข้อยหิวข้าว หิวข้าวแฮงๆ ย่างอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มือผีกระสือเข้ามาเอาหมากถั่วข้อย พี่น้องเอ้ย รถข้อยก็บ่ทันได้ขับดอก เรียนมาบ่ทันได้ขับอยู่ ต้องไปสอบใบขับขี่ก่อนพี่น้องวันจันทร์ บ่แม่นไปสอบ สอบผ่านแล้ว ไปถ่ายใบขับขี่ จั่งสิได้มาขับ ได้ใบรับรองมาแล้ว เผ็ด นี่ แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ <laughs> ชวนแล้วชวนอีก ข้อยมาปลุกขี้กระตือกพวกเจ้าให้มันตื่น แซ่บคัก มื้ออื่นก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่วันจันทร์ข้อย วันจันทร์สิตื่นแต่เช้าไปขนส่งไปถ่ายใบขับขี่พี่น้อง นะ อ่อนดีดี ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ข้อยหิวข้าว หิวข้าวหิวแน่ ใส่เอาใส่เอา คุยแจ่วพี่น้อง คุยเอา จำมันบ่เบิดต้องคุยเอา นะ <laughs> อีเปรตมึงเอ้ย ยังกินข้าวอยู่กับตด <laughs> กูเลยอยากหัว <laughs> ห่ามึงเอ้ย ตดใส่พาข้าว น้องข่อยพี่น้อง มันตดใส่พาข้าว <laughs> โอ้ มันสมองอีหลีวะ แซ่บ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยเริ่มอิ่มแล้ว <laughs> ผักข้อยก็เบิดแล้วพี่น้อง เหลือส่ำนี้ไอ้เนี่ย <laughs> ข้อยหิวข้าว นำมันให้เบิดเลย อืดแล้วล่ะ ข้อยนอนพุงกางเลยบัดนี้เนี่ย ข้าวข้อยก็เบิดกล่องพี่น้อง เป็นไงล่ะ ข้อยหิวข้าวคัก พี่น้อง ข้อยอิ่มแล้ว กินให้มันเบิดก่อน เสียดายผัก ผักอ่อนดี แถมอีกคำหนึ่ง ข้าวกล่องหนึ่งพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอยู่ก้นมัน แถมคำใหญ่ๆ เลย นี่ อิ่มแล้ว เบิดเกลี้ยง อิ่มพี่น้องเอ้ย รอดตายแล้วข้อย รอดตายแล้ว พี่น้อง ข้อยกินอิ่มแล้วข้อยก็สิเมี้ยนถ้วยเมี้ยนชามหนีจากล่ะบัดทีนี้เนาะ <laughs> คลิปนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บป่นปลาทูมื้อนี้ ผักลวก ป่นปลาทูข้าวเหนียวส่ำนี้ล่ะ บ่ต้องอิหยังมากมายเลย อิ่มคือกัน มื้อนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามให้ข้อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่า พี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย